นกแก้วตัวหนึ่งโชคร้ายถูกรถชน สลบอยู่กลางถนน แต่สามีของมันก็ไม่ทิ้งมันไปไหน กลับเฝ้าดูอยู่ข้างๆด้วยความเป็นห่วง และพยายามปลุกมันโดยการเขย่าตัวมันอยู่ตลอดเวลา หญิงสาวรู้สึกประทับใจกับภาพที่เห็นตรงหน้า เธอจึงยื่นมือเข้าช่วยเหลือนำนกแก้วที่บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาล หลังจากที่คุณหมอได้ทำการรักษาอย่างเร่งด่วน นกแก้วเริ่มฟื้นคืนสติ หลังจากตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดแล้ว คุณหมอพบว่าเจ้าตัวเล็กแค่โดนรถชนจนสลบไป นอกจากปีกจะช้ำเล็กน้อยแล้ว ส่วนอื่นๆของร่างกายก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก แค่พักฟื้นสักระยะก็จะหายดีเป็นปกติ หลังจากคุณหมอทำความสะอาดร่างกายให้มันเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เด็กผู้หญิงพามันกลับบ้าน มองดูเจ้าตัวน้อยที่อ่อนแออยู่ในมือ เด็กหญิงตัดสินใจที่จะดูแลมันอย่างดีที่สุด เธอจัดเตรียมรังนอนที่อบอุ่นและกว้างขวางให้กับนกแก้ว และคอยป้อนอาหารให้มันทุกๆ 2-3 ชั่วโมง ภายใต้การดูแลอย่างอ่อนโยนของเด็กหญิง เจ้าตัวน้อยก็เริ่มฟื้นตัว บางทีอาจจะสัมผัสได้ถึงความเมตตาและความอบอุ่นของเด็กหญิง มันจึงเริ่มสร้างสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับเธอ ทุกครั้งที่เด็กผู้หญิงเข้าใกล้ มันจะวิ่งเข้าหาเธออย่างร่าเริง พร้อมกับแสดงความรักและความผูกพันที่มีต่อเธอด้วยขนนกสีสันสดใส และแววตาที่เปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา เด็กผู้หญิงก็มักจะเล่นกับมันบ่อยๆ สอนมันพูด ถึงแม้ว่ากระบวนการสอนนกแก้วพูดจะใช้เวลานาน แต่เธอก็ไม่เคยเบื่อ เธอจะคอยพูดคำศัพท์ง่ายๆซ้ำๆอย่างอดทนเสมอ ตั้งตารอเสียงร้องที่ไพเราะของนกแก้ว เมื่อเวลาผ่านไป เจ้าตัวน้อยก็หายดีเป็นปกติ ด้วยความน่ารักมันมักจะชอบออดอ้อนออซ้อเด็กผู้หญิง ยังเล่นหยอกล้อกับเธอด้วย ด้วยความซุกซนมันชอบเล่นซ่อนหากับเธอ แต่มันก็ทนความเหงาไม่ไหว ต้องวิ่งออกมาเองทุกที การปรากฏตัวของนกแก้วทำให้ชีวิตของเด็กผู้หญิงนำมาซึ่งเสียงหัวเราะมากมาย เจ้าตัวเล็กชอบทำตัวน่ารัก ทุกครั้งก็สามารถทำให้เด็กผู้หญิงหัวเราะได้ มันได้แสดงความเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ในครอบครัวที่อบอุ่นนี้ เจ้าตัวเล็กชอบเต้นเป็นชีวิตจิตใจ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเพลง มันก็จะเต้นอย่างตื่นเต้น ท่าทางน่ารักน่าเอ็นดู น่าเอ็นดูจริงๆ เจ้าตัวเล็กนี่มีเซนส์ทางดนตรีดีมาก มันโยกตัวตามจังหวะเพลงได้ เหมือนเกิดมาเพื่อเป็นนักเต้นเลย แม้แต่เด็กผู้หญิงก็ยังรู้สึกได้ถึงความกระตือรือร้นของมัน แล้วก็เต้นตามจังหวะเพลงไปด้วยกันอย่างสนุกสนาน ความเข้ากันได้และความสุขของพวกเขาทำให้ทั้งห้องเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรื่นเริง เจ้าตัวเล็กนี่รู้ความจริงๆ ทุกครั้งที่เธอยุ่ง มันก็จะอยู่เงียบๆคอยอยู่ข้างๆเธอ แต่พอเธอว่าง มันก็จะเล่นซนไปกับเธอ เล่นสนุกด้วยกัน เจ้าตัวเล็กยังเป็นนักกินตัวยงอีกด้วย ทุกครั้งที่เห็นของอร่อย มันจะกระโดดด้วยความตื่นเต้นทุกครั้ง ในขณะที่เด็กหญิงคิดว่าเธอและนกแก้วตัวน้อยจะมีความสุขแบบนี้ตลอดไป วันหนึ่งเจ้าตัวน้อยก็จากเธอไปอย่างกระทันหัน เด็กหญิงตามหามันทุกที่ แต่ก็ไม่พบร่องรอยของมันเลย หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความกังวลและความสูญเสีย เมื่อนึกถึงช่วงเวลาแห่งความสุขที่เคยมีร่วมกันกับเจ้าตัวน้อย ใบหน้าของเด็กหญิงก็จะปรากฏรอยเศร้าจางๆขึ้นมาเสมอ ตอนที่หญิงสาวคิดว่าความผูกพันระหว่างเธอกับนกแก้วจะจบลงเพียงเท่านี้ วันรุ่งขึ้นเจ้าตัวน้อยก็บินกลับมาหาเธอเอง แถมยังพาเพื่อนๆมาด้วย ที่แท้เจ้าตัวน้อยไม่ได้ทิ้งเธอไปไหน แต่มันไปชวนเพื่อนๆมาเที่ยวบ้านต่างหาก ตามมาด้วยสามีของมัน เหล่านกแก้วบินวนรอบๆตัวหญิงสาวอย่างร่าเริง ราวกับกำลังขอบคุณที่เธอเคยช่วยชีวิตไว้ และราวกับกำลังแบ่งปันความสุขระหว่างกัน การยื่นมือช่วยของเด็กหญิงช่วยชีวิตนกแก้วไว้ได้ และการกลับมาของลูกนกแก้ว ก็เป็นการตอบแทนความรักของเด็กหญิง ที่แท้ ความรักระหว่างคนกับสัตว์ ก็สามารถซาบซึ้งกินใจได้ขนาดนี้